สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาต่อกับวิชาวงจรดิจิทัลครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยครูได้อธิบายไปนะครับในเบื้องต้นเกี่ยวกับการแปลงเลขฐาน 10 ให้กลายเป็นเลขฐาน 2 ซึ่งใน PowerPoint ที่ครูสอนไปเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่า มันก็จะขึ้นแค่หน้าเดียวเนาะก็ผิดพลาดเล็กน้อยครูก็เลยแคปจอใน PowerPoint เนี่ย เป็นรูปแต่ละรูปไปแล้วก็ส่งเข้าไปในการสอนออนไลน์ครั้งที่แล้วนะครับแล้วลองไปทบทวนดูเองซึ่งครูคิดไปคิดมาแล้วก็เห็นว่าน่าจะมีปัญหาอยู่พอสมควรครูก็เลยมาสาธิตวิธีการหาค่าในการแปลงเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 โดยการวันนี้ก็เลยยกตัวอย่างในการเขียนอธิบายเลยแล้วกันนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในการแปลงเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 ว่ามีวิธีการแปลงยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวครูขอแชร์นะครับขอแชร์กระดาษขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้เห็นเหมือน เห็นครูไหมนะครับตอนนี้นะครับก็จากหน้ากระดาษนะครับอันนี้นะครับไม่รู้เห็นเปล่านะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับคราวนี้เนี่ยถ้า จากคราวที่แล้วที่เราเรียนไปนะครับเลขฐานเนี่ยมีด้วยกันที่เราใช้ในหลักการของดิจิตอลเนี่ย รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกเลยนะครับอ่ะมาดูรูปแบบแรกรูปแบบที่1เรียกว่าอะไรเอ่ยนะครับน้อยสุด ไม่ติดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่งนะครับ เอาสีนี้แล้วกันนะ อ่ะนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน4รูปแบบรูปแบบแรกเลยนะครับก็คือเลขฐานอะไรเอ่ยเลขฐานที่น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ในหลักการของดิจิตอลด้วยเลขฐาน2นะครับเลขฐาน2ภาษาอังกฤษเรียกว่า binary นะครับ ลายมือ number มันเขียนไม่ค่อยติดเนาะพยายามเข้าใจแล้วกันนะเลขฐาน2เนี่ยนะครับคือเลขฐานที่น้อยที่สุดที่ใช้ในหลักการดิจิตอลเลยนะครับแล้วก็ใช้ค่อนข้างเยอะด้วยต่อมาอีกเลขหนึ่งนะครับเท่าที่จำได้นะครับจำได้ไหมเอ่ยก็คือมากกว่าฐาน2นะครับ นิดนึงนะครับเลขฐาน8นะครับเลขฐาน8ภาษาอังกฤษเรียกว่า octal number ต่อมานะครับก็ในที่3นะครับก็เป็นเลขฐานที่เราใช้กันตั้งแต่เด็กเลยนะครับเป็นเลขฐานที่มนุษย์ทั่วไปเนี่ยใช้เลยนะครับเลขฐาน10เลขฐาน10เนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่านะครับ decimal number เริ่มเขียนย่อแล้วนะครับต่อมาเลขฐานสุดท้ายนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวกลางเลยระหว่างเลขฐาน2กับเลขฐาน10ในการใช้โปรแกรมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะเลยตัวนี้ก็คือเลขฐาน16เลขฐาน16ภาษาอังกฤษคือ hexadecimal Number เนาะนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันนะครับถ้าเป็นเลขฐานทั้ง 4 รูปแบบนี้นะครับวิธีการเขียนนะครับจำได้ที่ครูอธิบายไปนะครับถ้าเป็นเลขฐาน2เนี่ยนะครับชื่อมันบอกว่า2นะครับแต่เวลาเรา จริงเลขที่ใช้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีเลข2ด้วย มันต้องมีน้อยกว่า2คือมี0กับ1มี2สภาวะนะครับจำให้ดีนะเลขฐาน2ไม่มีเลข2มีแค่0กับ1ถ้าเลขฐาน8ก็ไม่มีเลข8นะครับแต่จะมีน้อยกว่าเลข8ก็คือตั้งแต่0 1 2 3 4 5 6ถึง7นะครับเลขฐาน10ก็คือมี0ถึง9นะครับเลขฐาน16นะครับอันนี้พิเศษหน่อยก็มีตั้งแต่0ถึง9นะครับพอเลย9ไปนะครับมันคือ10ใช่ไหมนะครับแต่ทางภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอ่ะนะครับเราเริ่มจาก A ไปคือ10นะมี B นะครับเป็น11มี C เป็น12มี D เป็น13มี E เป็น14แล้วก็มี F เป็น15ก็พูดง่ายๆตั้งแต่0ถึง F นะครับจำให้ดีนะเลยตั้งแต่หลัก9ขึ้นไปเป็น A B C D E F นะครับแล้วก็กลับมานะครับกลายเป็น10เลขต่อจาก F ก็คือ10แล้วก็ไล่ไปเรื่อยเลยจะถึง 1F แล้วถึงจะกลายเป็น20แบบนี้นะครับอันนี้คือเลขฐาน16นะครับก็คือมี16ตัวนะครับแต่มีเลข0ถึงเลข F นะครับซึ่งเวลาเราเขียนเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกว่าไอ้เลขที่เราเขียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนนะเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีแดงละกันนะครับเรามาดูนะครับถ้าเป็นเลขฐาน2เนี่ยเวลาเราเขียนเลขนะครับเราก็สามารถเขียนเป็นแบบนี้มีเลข1กับเลข0มีเลข3หลักนะครับเป็น101 101เนี่ยถ้าเราเขียนเฉยๆเรารู้ไหมว่ามันคือเลขฐานอะไรไม่รู้นะครับแต่ถ้าเราจะรู้จักกันในเลขฐาน10ซะส่วนใหญ่แต่ดังนั้นถ้าเป็นวิชานี้มันมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด4รูปแบบเวลาเราเขียนเราสามารถเขียนระบุต่อท้ายเป็นเลขห้อยๆเอาไว้เลยว่าถ้าเป็นเลข2ก็คือ101เป็นเลขฐาน2ถ้าเราเขียนห้อยๆเป็นเลข8มันก็คือเลขฐาน8นะครับเพราะ101เนี่ยเป็นได้ถึงเลขฐาน16เลยนะครับมันก็สามารถเขียนเป็นเลขฐาน16ก็ได้นะครับอ่ะ มีอีกวิธีหนึ่งถ้าจะเขียน101ถ้าต้องการเขียนเป็นเลขฐาน2เราเขียนด้วยตัว B นะครับ B มาจากคำอะไรอ่ะมาจากคำว่า binary นะครับถ้าเป็น O นะครับ O นะครับก็เขียนย่อแทนเลขฐาน8แต่สังเกตในทางการพิมพ์เนี่ยนะครับในการพิมพ์หรือทางคอมพิวเตอร์เลข0เนี่ยเขาจะไม่เขียนแบบนี้เขาจะมีทับด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็น O นะครับจะเขียนเป็นตัวกลมๆไม่มีเลขขีดเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มันซ้ำกันนะครับระหว่าง0กับ O นะครับแต่ถ้าเป็นเราเขียนจะเลขธรรมดาอย่างเช่นอ่ะ2 1นะครับเป็นเลขฐาน8จะเขียนแบบนี้ก็ได้หรือเป็น2 1เป็น O ก็ได้นะครับ ต่อมาถ้าเป็นฐาน 10 อาจจะเป็น 15 นะครับมีตัว d ต่อท้ายก็หมายความว่ามันคือเลขฐาน 10d มาจากเดซิมอลถ้าเป็นเลขฐาน 16 นะครับก็คือตัว h ดังนั้นถ้าเราเขียนเลขเป็น 1 2 นะครับเราเขียนเป็นเลขฐาน 16 ก็เขียน h หรือเขียน 16 ห้อยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราเลยว่าจะเขียนแบบไหนนะครับอ่ะตอนนี้เข้าเรื่องของเราแล้วนะครับ มาดูอีกหน้าหนึ่งเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งอ่ะเรามาดูเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน2อ่ะสมมติว่าครูมีเลขอยู่เลขหนึ่งแล้วกันเอาง่ายๆก่อนแล้วกันเอา 24 เป็นเลขฐาน 10 เนาะนะครับต้องการที่จะแปลงให้กลายเป็นเลขอะไรไม่รู้อะในเลขฐาน2นะครับหายนะครับดังนั้นวิธีการหาค่านะครับเราก็สามารถที่จะหาค่าจากเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 ได้ด้วยวิธีการตั้งหารนะครับตั้งหารสั้นเลยเอา 24 ใส่เข้าไปนะครับแล้วเอาแปลงเป็นเลขฐาน 2 ถูกไหมถ้าแปลงเป็นเลขฐาน 2 เราก็เอา 2 หารเข้าไป 2 หาร 24 ได้กี่ครั้ง ลงตัวด้วยเนาะนะครับ12 ครั้งนะครับมีเศษไหม ไม่มีเศษเศษพอดีเลยเราต้องใส่เดี๋ยวครูเขียนไว้ข้างหลังเราจะใส่เป็นเศษนะครับเขียนข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ครูเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับเศษต้องใส่นะลงตัวพอดีเป๊ะเลยไม่มีเศษใส่0นะครับต่อมายังไม่หมดนะครับเราต้องหารให้หมดจนกว่าจะหารไม่ได้นะครับเอา2หารต่อไปอีกนะครับ2หาร12ได้กี่ครั้ง ได้6ครั้งลงตัวเป็นเลขคู่นะครับมีเศษไหมมีเศษเป็น0นะครับก็คือไม่มีเศษนั่นเองนะครับ2นะครับเอามาหาร6ต่อ นะครับดังนั้น2หาร6ได้กี่ครั้งได้3ครั้งนะครับไม่มีเศษก็ใส่เศษเป็น0อย่าลืมเศษหายนี่ผิดเลยนะต่อมา2ยังหาร3ได้นะครับ2หาร3ได้กี่ครั้ง ได้1ครั้งใช่ไหมพอได้2นะครับได้2ดังนั้นเหลือเศษไหมเหลือเศษอีก1นะครับ ดังนั้นค่าเลขตอนนี้ได้ออกมาแล้วนะครับหารได้จนถึงตัวสุดท้ายเลยคือเลขที่มันหาได้ลงตัวเรียบร้อยนะครับถึงเวลานะครับเราก็มีวิธีการเรียงนะครับเรียงคำตอบเป็นเลขฐาน2แบบนี้เราจะเรียงนะครับตัวนี้เป็นหลักนะครับเอาเขียนเป็นตัวอักษร สีแดงดีกว่าจะได้เห็นชัดเจนนะ ก็คือตัวหลักเนี่ยในทางคณิตศาสตร์นะครับอันนี้คือหลักที่มันมีความสำคัญเราจะเรียกว่า MSD นะอันนี้ก็คือ LSD มีความสำคัญน้อยนะครับอันนี้มีความสำคัญมากดังนั้นเวลาเราเรียงเราจะเรียงจากมากเนี่ยไปหาน้อยดังนั้นเวลาเราเขียนนะครับจำให้ดีนะ ไอ้ตัวที่มันน้อยสุดก็คือหลักหน่วยหลักหลังสุดเป็นศูนย์เราก็ใส่ศูนย์ตามตัวนี้เนาะนะครับต่อมาศูนย์ตัวนี้ก็ใส่มาเป็นอีกหลักหนึ่งศูนย์นะครับเป็นศูนย์เป็น 1แล้วก็เป็น1โอ้ทำให้มันยุ่งยากเข้าไปอีกสีดังนั้นคำตอบที่ได้คือ1 1 0 0 0เป็นเลขฐาน2นะครับ ดังนั้นได้คำตอบเรียบร้อยนะครับดังนั้นคำตอบได้นะครับเวลาเรียงสังเกตให้ดีนะครับตัวบนสุดนะครับอยู่ข้างหลังเนาะนะครับอยู่ข้างหลังตัวต่อมาก็เรียงไปเรื่อยเป็นหลักเหมือนเราเรียงหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยนะครับไล่ไปเรื่อยตัวล่างสุดคือตัวที่มันมีค่ามากสุดดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ1 1 0 0 0ฐาน2หรือจะเขียนเป็น b ก็ได้นะครับเป็นเลขฐาน2อันนี้พอเข้าใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกข้อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง อ้าวอยู่ไหนอยู่ไหนอันอยู่นี่ ไม่ค่อยถนัด อ่ะเปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งเอาตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอ่ะสมมติคุณมีเลขนะครับเอาเลขมากขึ้นละกันยากขึ้นมานิดนึง94เป็นเลขฐาน ตัว D เลขฐานอะไรฐาน10นะครับดังนั้นทำให้เป็นเลขฐาน2เป็นตัว B ก็ได้นะครับดังนั้นวิธีการเขียนจะเขียนได้หลายรูปแบบนะอันนี้โจทย์เป็น94นะครับเขียนเป็นเลขฐาน10ก็ได้หรือเขียนเป็นตัวเลข D ก็ได้นะครับหรือตัวนี้คำตอบตอนนี้กูใส่ question mark ไว้ยังไม่รู้อีกกูต้องหานะครับตัว B คือ binary คือฐาน2หรือจะเขียนเป็นเลข2ห้อยก็ได้นะครับงั้นโจทย์อาจจะมีหลายรูปแบบนะครับอ่ะเราดูวิธีการทำนะครับดังนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นเลขฐาน2ถูกไหมครับเราก็ต้องเอา2หารถูกไหมนะครับเอา2ไปหารกับตัวเลขที่เป็นฐาน10นะครับตัวข้างหน้าคือตัวหารเนาะถ้าเราเปลี่ยนจากฐาน10เป็นฐาน2เราก็เอาตัวฐาน10มาไว้ข้างหลังตัวข้างหน้าก็คือเลขฐาน2ก็เอา2หาร2หาร94ได้กี่ครั้งลงตัวแน่นอนเพราะเป็นเลขคู่นะครับได้ทั้งหมด47ครั้ง นะครับลงตัวพอดีไม่มีเศษเราก็เนาะไม่มีเศษก็ใส่0ไปหรือจะไม่เขียนเศษตรงนี้ก็ได้ให้จำไว้แล้วกันว่าเศษมันเป็นอะไรนะ ต่อมา2หาร47ได้กี่ครั้งลงตัวไหม ไม่ลงตัวเพราะว่า47เป็นเลขคี่นะครับจะลงตัวได้คือ46ถูกป่ะนะครับตอนนี้เป็น47นะต้องเหลือเศษ1แน่นอนดังนั้นได้กี่ครั้ง23 2หาร เอา47หาร2ได้23ครั้งนะครับมีเศษ1นะครับเศษ1ต่อมาเอา2หารไปอีกนะครับเพราะว่ามันยังไม่ลงตัวเนาะยังไม่หมดจนสุดท้าย2หาร23ลงตัวภาพนี้ไม่ลงตัวแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเลขคี่ได้กี่ครั้งได้11เศษ1หารต่อไปอีกนะครับเพราะมันยังไม่หมดนะครับ2หาร11 11ไม่ใช่เลขคู่ก็ต้องไม่ลงตัวเนาะได้กี่ครั้งเอ่ยได้5ครั้งได้10ใช่ไหมนะครับมีเศษ1ถึงจะครบ11นะเศษ1นะครับ2หาร5เข้าไปอีกนะครับเอา2มาหาร5ได้กี่ครั้งเลขคี่ไม่ลงตัวแน่ได้2ครั้งนะครับเศษ1พอมันได้แค่4เนาะ นะครับ2หาร2ได้ ได้พอดีลงตัว1นะครับอย่าลืมใส่เศษด้วยถ้าไม่ใส่เศษผิดเลยนะลงตัวก็เป็นเศษ0ดังนั้นวิธีการเขียนเอาเลขข้างหลังนะครับเลขข้างหลังนะครับมาก่อนนะเรียงไปหาข้างหน้าคือตัวนี้ตัวสุดท้ายเนาะดังนั้นได้คำตอบก็คือ0 1 4ตัว ใช่ไหมแล้วก็0 1นะครับเป็นเลขฐาน2จะเขียนแบบนี้หรือเขียนแบบนี้ก็ได้1 2 3 4 5แล้วก็มีเลข2ห้อยอันนี้ก็คือคำตอบนะครับจะตอบอันไหนก็ได้เนาะนะครับอันนี้คือวิธีการหาค่านะครับ จากเลขฐาน10ให้กลายเป็นเลขฐาน2ดังนั้นวิธีตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วนะครับมีตัวอย่างให้เห็นและ2ตัวอย่างนะครับน่าจะพอทำได้แล้วเนาะนะครับดังนั้นจากคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีวิธีการหาค่าจากเลขฐาน2เป็นเลขฐาน10มาแล้วคือใช้การคูณตามกำลังหรือตามหน่วยนะครับแต่ละหน่วยคราวนี้คือแปลงจากเลขฐาน10ให้กลายเป็นเลขฐาน2นั่นเองเราก็ใช้วิธีการหารนะครับด้วยวิธีการที่เราจะแปลงออกมาเป็นเลขฐานไหนๆแล้วก็เอาตัวนั้นไปหารนะครับเช่นเราต้องการแปลงเป็นเลขฐาน2เราก็เอา2ไปหารถ้าต้องการแปลงเป็นเลขฐาน8แล้วก็8ไปหารว่ามันลงตัวที่เลขอะไรเศษที่เหลือก็มีค่าแต่0ถึง7อะนะครับ ดังนั้นตอนนี้ขอโทษ0ถึง6อะเนาะนะครับเราก็สามารถที่จะหาค่าแต่ละตัวออกมาได้ในเลขฐาน2ถ้าเป็นเลขฐาน8แล้วก็เอา8หารแล้วก็จะหาออกมาเป็นเลขฐาน8ถ้าต้องการทำเป็นฐาน16ก็เอา16หารนะครับดังนั้นเอาวันนี้เอาพอแค่เลขฐาน2อย่างเดียวนะครับจากคราวที่แล้วเนี่ยครูให้ไปแค่อะไรเอ่ย ครูให้ไปแค่เลขที่เป็นตัวในใบในตัวของ ขอปิดอันนี้ก่อนเนาะขอปิดก่อนปึ๊บ กลับเข้าไป หน้าปกตินะครับคราวแล้วให้เป็น PowerPoint แล้ว PowerPoint ไม่ขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ได้แสดงวิธีทำให้ดูคราวนี้ครูแสดงวิธีทำให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวลองดูงานของวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่ครูทำการวันนี้ครูบันทึกล่วงหน้าไว้วันหนึ่งเพราะว่าขี้เกียจรอนะครับไม่งั้นคือต้องรอในการบันทึก ตัวสื่อตัวนี้นานนะครับในการที่มันจะเข้าระบบ ใน Google Drive ครูนะครับมันใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะครูก็เลยบันทึกก่อนล่วงหน้า1วันดังนั้นวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยลองเรียนรู้การแปลงเลขฐาน10นะครับให้กลายเป็นฐาน2นะครับโดยครูหาแค่จำนวนเต็มก่อนนะครับและครั้งหน้าครูจะมาสอนเกี่ยวกับหลักการในการหาที่เป็นเลขฐาน2ออกมาเลขฐาน10เนี่ยอยู่ในเลขของทศนิยมบ้างนะครับว่าถ้ามันเป็นเลขทศนิยมมันมีวิธีการหาอย่างไรนะครับคราวนี้คือจำนวนเต็มธรรมดาดังนั้นเดี๋ยวเรามีงานเพิ่มเติมให้ไปในวันนี้อีกนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะนะครับส่งงานก็คือวันพฤหัสหน้าก่อนเที่ยงคืนนะครับก็สามารถส่งเราได้คะแนนเต็มสูงสุดอยู่ที่10คะแนน ใครส่งช้ากว่านั้นได้ไหมได้นะครับถ้าถูกหมดก็ได้9นะถ้าส่งช้ากว่านั้นนะถ้าช้ากว่านั้นอีกนะครับแล้วผิดอีกก็จากเดิมที่มันเต็มแค่9ก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆก็ลองแก้ไขดูนะครับถ้าใครทำผิดนะครับงานครั้งที่แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าคนก็ยังส่งน้อยอยู่นะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยววันนี้ก็มีงานเพิ่มให้ไปให้กลายเป็นดินพอกหางหมูเข้าไปเลยนะครับดังนั้นใครที่ไม่เคยส่งงานกรุณาส่งด้วยสสางของเก่าให้เรียบร้อยส่วนวันนี้นะครับในการเรียนวันนี้ก็เบาๆเพียงพอเพียงแค่นี้เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเรียนในการแปลงเลขฐาน10ที่เป็นทศนิยมให้กลายเป็นเลขฐาน2ในรูปแบบทศนิยมบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับอย่าลืมงานที่ครูสั่งเอาไว้กรุณาส่งให้ตรงตามที่ครูกำหนดด้วยนะครับอันนี้พอแค่นี้สวัสดีนะครับ